สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราสองคนมายืนกันอยู่ที่โครงการอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ไม่ได้ใหญ่แค่พื้นที่รวมกว่า 400 ไร่นะครับ แต่ยังเป็นมูลค่าโครงการนี้สูงถึง 125,000 ล้านบาท
โครงการนี้นะคะ สร้างมาเพื่อจุดประสงค์เดียวเลยคือ ต้องการให้ผู้อยู่อาศัยมีสุขภาพดีและมีความสุข
เป็นการอยู่ร่วมกันนะครับ อย่างกลมกลืนของคนแตกต่าง generation และผสมผสานกันระหว่างการใช้ชีวิตร่วมกับธรรมชาติอย่างแยกออกจากกันไม่ได้ครับ
เรามาอยู่กันที่โครงการ The Forestias
The Forestias เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงติดตามชมพร้อมๆกับพวกเรา2คน Living
Sneak Peek
The Forestias สามารถพูดได้ว่าเป็นโครงการที่อยู่อาศัยระดับ World Class ในประเทศไทยจริงๆครับ ที่นี่เป็นโครงการแบบ Mixed Use ที่ประกอบไปด้วยที่อยู่อาศัยสำหรับทุก Generation ทั้งในรูปแบบคอนโดหรือบ้านเดี่ยวสุดหรู มีลานกิจกรรม มี Community Center ศูนย์รวมร้านค้าและแหล่งไลฟ์สไตล์ มีพื้นที่ออฟฟิศ โรงแรม 6 ดาว รวมไปถึงศูนย์การแพทย์ โดยมีพื้นที่ป่าขนาดใหญ่ในใจกลางโครงการ ที่ได้รับการออกแบบให้มีระบบนิเวศสมบูรณ์ในตัวเอง เพื่อเป็นแหล่งพักพิงของสัตว์น้อยใหญ่ และยังเป็นสิ่งแวดล้อมล้ำค่าที่หาไม่ได้สำหรับทุกชีวิตในโครงการนี้ครับ
ซึ่งนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะของการสร้างให้ที่นี่เป็นที่อยู่อาศัยระดับ World Class เลย
แน่นอนครับว่าการที่จะให้เป็นแบบนั้นได้นะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของ การสร้างพื้นที่ภายรอบอย่างเดียว เขาก็ได้รวบรวม partner ครับ มาออกแบบนะครับ ทั้งตัวอาคาร การดีไซน์นะครับ และประสบการณ์ในการอยู่อาศัยที่คุณจะได้รับในการอยู่ที่นี่ด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่งเป็นการร่วมมือกับ partner ระดับโลกมากมาย
ค่ะ
ว่าจะเป็น Foster and Partners นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ออกแบบ อาคารของ Apple Store ทั่วโลกนะฮะถ้าคุณนึกออกครับ
อ๋อ
แล้วก็มีอาคารอีกต่างๆมากมายนะครับ เป็นสถาปนิกชื่อดัง Top 5
ค่ะ
ของโลกนะฮะรวมไปถึงที่ที่เราจะได้เข้าไปชมนะครับ อันดับแรกเมื่อคุณมาถึงที่เนี่ยก็จะเป็นการจำลองประสบการณ์การอยู่อาศัยนะครับแบบ immersive experience นะครับในรูปแบบของแสงสีเสียงต่างๆ ซึ่งพวกเราสองคนเนี่ย
เข้าไปชมมาแล้วเมื่อกี้จะบอกว่าไม่สามารถบอกได้
ไปมาแล้ว ครับ
อันนี้ต้องอุบไว้ก่อนจริงๆ เพราะว่าอยากให้ได้ลองเข้ามาสัมผัสด้วยตาตัวเองนะคะ แล้วทุกคนจะต้องแบบหลงรักโครงการนี้เหมือนพวกเราสองคนแน่นอน
คือบอกว่าเป็นช่วงเวลาไม่กี่นาทีที่ตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่ใช่
นะฮะไม่แตกต่างจากการไปชมสวนสนุกเลย
ใช่ค่ะ
เพราะคนที่ออกแบบข้างในนี้นะครับเขาเป็นคนที่ออกแบบ
ค่ะ
theme park
อา
นะฮะแล้วก็สร้างบรรยากาศอย่างเช่นในดิสนีย์แลนด์นะครับ
ดิสนีย์ซี
ดิสนีย์ซี
ยูนิเวอร์แซลสิงคโปร์
เนี่ยแหละครับคุณเคยไปดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นไหมฮะ
ค่ะ
ที่นี่ใหญ่กว่าดิสนีย์แลนด์ที่ญี่ปุ่นอีกครับพื้นที่ทั้งหมด
โอ้โหถามจริงที่อยู่อาศัยเนี่ยนะคะ
ขนาดนั้นเลย ใช่ครับผมครับนะฮะและที่แรกครับที่ทุกคนนะครับที่มาเยี่ยมชมโครงการนะฮะจะได้เจอกันนั่นก็คือ
โอ้โห
คาเฟ่
ใช่ อันนี้คือ Forestias Cafe นะคะซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีขนมนมเนยแล้วก็ให้มานั่งสัมผัสบรรยากาศกันแบบชิลๆตรงนี้ได้
ครับ ต้องบอกกันก่อนอื่นนะครับว่าการที่เข้าชมโครงการนี้ก็จะมีการ booking แบบเป็น private นะครับก็จะมีพนักงานคอยดูแลในการเข้าชมเนี่ยตลอดช่วงระยะเวลาอย่างเป็นส่วนตัวเลย
ค่ะ
จุดแรกที่ทุกคนนะครับจะเข้ามาพักผ่อน enjoy กันได้คือที่นี่ครับ The Forestias Cafe มานั่งกินขนมนะครับที่เป็นในคอนเซปต์ของโครงการนะครับ
ใช่แล้วมีเครื่องดื่มขนมน่ารักน่ารัก
เครื่องดื่มต่างๆนะฮะนั่งพักผ่อนกันได้นะครับและคือเขายังมี
ค่ะ นี่ด้านในมันเป็น souvenir
ใช่ที่มันสะท้อนนะครับแนวคิดการแบบหลักของโครงการก็คือคนที่อยู่ร่วมกับธรรมชาติสัตว์น้อยใหญ่ที่เติบโตอยู่ในระบบนิเวศที่นี่ถ้าคุณจะดูโครงการระดับโลกเนี่ยครับสำนักงานขายเขาก็จะไม่ใช่ธรรมดาธรรมดาแน่นอนนะมันก็จะเป็น
ค่ะ อืม
The Pavilion แบบนี้ครับ
โอ้โฮ
มีทั้งให้ประสบการณ์การอยู่อาศัยมีทั้งได้มาพักผ่อน
ค่ะ
enjoy แล้วก็ดูห้องตัวอย่าง แบบที่ไม่มีที่ไหนทำได้มาก่อนเลยครับ
ใช่ แล้วพูดถึงห้องตัวอย่างก่อนที่เราจะไปดูห้องตัวอย่างกันนะคะบอมกับคุณต้นจะพาทุกคนออกไปเยี่ยมชมบรรยากาศด้านนอกกันก่อนเพื่อให้เราได้อินแล้วก็อิ่มเอมไปกับธรรมชาติของโครงการนี้ที่เขาเนรมิตมาให้จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ แล้วก็ให้ทุกคนที่มาเข้าชมโครงการนะครับได้เห็นว่าเมื่อมันแล้วเสร็จเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงนะฮะก็คือเขาทำทางเดินแบบนี้ครับเรียก
ค่ะ
Forest Canopy นะครับเป็นทางเดินชมธรรมชาติ ก็ระยะความสูงเนี่ยคุณก็จะเดินไล่ตามเรียตามแนวยอดไม้
ใช
นะได้สัมผัสธรรมชาติจริงๆ
่ ใช่และระยะความยาวทั้งหมดเนี่ยก็คือ 1.6 กิโลเมตรเลยทีเดียว
คือไกลมากเดินตั้งแต่ภายในโครงการนี้สุดเลยแนวป่าเลยนะครับ
ใช่ อืมอืม
แล้วก็ ที่เนี่ยครับเป็นที่อยู่อาศัยที่ อยู่กันหลากหลายเจเนอเรชันนะครับโดยที่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างดีเขาก็จะมีการออกแบบโครงการต่างๆนะครับอยู่ในนี้4โครงการ
ค่ะ อืม
นะครับเพื่อตอบโจทย์การอยู่อาศัยหลากหลายช่วงวัย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่นโครงการ Wisdom The Forestias นะฮะก็จะเป็นโครงการคอนโดมิเนียมสำหรับวัยทำงานและก็จะมีอาคารที่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย
อืม
นะครับส่วนอีกวัยหนึ่งก็จะเป็นโครงการที่มีชื่อว่า The Mulberry Grove
ค่ะ
ครับซึ่งก็จะมีในรูปแบบวิลล่าซึ่งเป็นบ้านแบบ super luxury เป็นบ้านเดี่ยวนะฮะแล้วก็เป็นคอนโดแบบ low rise ที่จะอยู่กันได้มีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้นรวมไปถึงเมื่อคุณอยู่ในช่วงอายุสูงวัยอยากจะมีอยู่ในสังคมที่คุณภาพนะครับแล้วก็มีคนดูแลที่นี่ก็จะมีคอนโดนะครับที่ชื่อว่า The Aspen Tree นะครับซึ่งก็จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยในช่วง
สูงวัย
สูงวัยนะครับไปตลอดชีวิตและสุดท้ายนะครับก็เป็นโครงการที่เป็น branded residence นะครับได้รับความร่วมมือจากแบรนด์ระดับโลกก็คือ Six Senses Residence นะครับก็เป็นโครงการที่กึ่งๆเหมือนโรงแรมเป็นรีสอร์ทนะแล้วก็มีบรรยากาศการดูแลแบบ
อืม
Six Senses มาทำให้คุณถึงที่นี่เป็นโครงการแรกในประเทศไทยด้วยครับ
เรียกได้ว่าที่นี่นะมี ตัวเลือกการอยู่อาศัยหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะคะ ความสุขของคนเราคืออะไร มันคือการที่เราได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่เรารัก ได้อยู่กับคนในครอบครัวนะคะ
จะเป็นยังไงโครงการเขาได้จัดทำห้องตัวอย่างนะครับ ซึ่งมันมีทั้งหมดเนี่ย
11 ห้องตัวอย่าง
3 โครงการ 11 ห้องอย่างที่คุณบ๋อมว่านะครับ
ใช่ ซึ่งข้างในเนี่ยจะบอกว่าสวยงามมากๆ เราอยากจะพาทุกคนไปชมพร้อมๆกัน จะเป็นยังไงตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ โดยห้องตัวอย่างนะครับที่เราพามาชมเป็นห้องแรกก็อยู่ในโครงการของ Wisdom The Forestias นะครับเป็นโครงการที่มีทั้งหมด 3 อาคาร เหมาะสำหรับคนที่อยู่ในวัยเริ่มต้นทำงานนะครับกำลังสร้างครอบครัวใหม่ หรือรักการเลี้ยงสัตว์ก็สามารถมาอยู่ที่นี่ได้ครับ
รูปแบบของโครงการนี้นะคะเขาทำมาให้ดูทันสมัย แล้วก็มีการใช้โทนสีธรรมชาติ เน้นการใช้พื้นที่ในทุกๆจุดให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะคะสำหรับโครงการนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านต้นๆ มีห้องให้เลือก 7 รูปแบบด้วยกัน ขนาดเริ่มต้นเริ่มที่ 35 ตารางเมตร ไปจนถึง 205 ตารางเมตร รวมไปถึงมีห้องแบบดูเพล็กซ์เหมือนห้องที่เรายืนอยู่ห้องนี้ด้วยค่ะ
เรามาต่อที่ Mulberry Grove The Forestias นะครับซึ่งเป็นโครงการที่เน้นพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางอยู่กับเป็นครอบครัวเงียบสงบใกล้ชิดธรรมชาติครับ
ซึ่งโครงการที่นี่นะคะมีให้เลือก 2 แบบ คือเป็นแบบคอนโดมิเนียมแล้วก็เป็นแบบบ้านสไตล์ cluster home สำหรับคอนโดมิเนียมนะคะเขาจะมีมาด้วยกันทั้งหมด 6 อาคาร มีห้องให้เลือก 16 รูปแบบ แล้วก็ขนาดพื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นที่ 63 ตารางเมตรค่ะ
สำหรับบ้านเดี่ยวก็มาในรูปแบบวิลล่านะครับมีแค่ 37 หลังเท่านั้นนะครับมีขนาดตั้งแต่ 4 ห้องนอนไปจนถึง 6 ห้องนอนประมาณเริ่มต้นที่ประมาณ 1,000 ตารางเมตรครับโดยราคาเริ่มต้นของโครงการ Mulberry Grove อยู่ที่ประมาณ 17 ล้านบาทครับ
แล้วห้องตัวอย่างข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า
และห้องตัวอย่างจากโครงการสุดท้ายที่พวกเราพามาชมนะครับ ก็คือห้องตัวอย่างของโครงการ The Aspen Tree ครับ
โครงการนี้ค่ะเป็นโครงการที่พักอาศัยที่ออกแบบมาเพื่อดูแลเราไปตลอดชีวิตสำหรับผู้ที่วางแผนการใช้ชีวิตในระยะยาวค่ะอายุต้องมี 50 ปีขึ้นไป
โครงการมี 2 รูปแบบให้เลือกนะครับ ก็คือเป็น Active Living Condominium ซึ่งเป็นคอนโด High Rise หรือเป็นรูปแบบ Sky Villa Residences ซึ่งเป็นคอนโด Low Rise ครับ โครงการนี้ออกแบบมาโดยใช้เทคโนโลยีมาเพื่อทำให้การอยู่อาศัยนั้นเป็นไปอย่างสะดวกสบาย และมีบริการด้านสุขภาพจากผู้เชี่ยวชาญอย่างครบวงจรด้วยครับ นี่ครับคุณบาเป็นไงฮะการใช้เวลาวันนี้ครับ1วัน
ค่ะ
ใน Forest Pavilion นะครับซึ่งเป็นที่ตั้ง ของเราจะเรียกว่าสำนักงานขายก็คงไม่ได้นะก็เป็นที่ที่เปิดประสบการณ์ในการชมโครงการและรับบรรยากาศ การอยู่อาศัยนะครับในโครงการ The Forestias แห่งนี้ครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับคุณบามได้มาชมที่นี่ฮะ
โอ้จะบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากๆเลยแล้วก็ทำให้เรานะจินตนาการถึงบรรยากาศการอยู่อาศัยเนาะการมีชีวิตการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่ใกล้ชิดเราแบบนี้นะเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยจริงๆค่ะ
ครับเรียกว่า ไม่มีการชมนะครับโครงการอสังหาริมทรัพย์ไหนในเมืองไทยที่ทำได้อย่างนี้มาก่อนนะครับแต่เราเองนะครับพูดด้วยกันให้ทุกคนฟังกัน2คนนำภาพมาให้ดูก็คงไม่เท่ากับทุกคนมาดูที่ตาของตัวเองนะครับถ้าอยากจะได้มาสัมผัสบรรยากาศของโครงการอสังหาริมทรัพย์รูปแบบใหม่ที่เป็นที่อยู่อาศัยระดับโลกในเมืองไทยนะครับ
อืม
ก็ให้ทุกคนเนี่ยลองมาดูกันได้ที่นี่เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ลงทะเบียนนะครับเพื่อสำรองการเข้าชมโครงการไว้ด้านล่างครับ
สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ
ครับและคราวหน้าเราจะพาไปชมอะไรน่าสนใจอีกติดตามได้ที่นี่เช่นเคยกับพวกเรา Living
สวัสดีค่ะ